สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แม่หนึ่งจะมาทำอ่ะขนมจีนนะคะ น้ำยา lobster แบบลาวๆเนาะมีผักซีลาวเหลืออยู่เนาะกระชายกับบ่มีจ้ะกระชายไม่มีนะคะ มีอะไรก็ใช้อันนั้นนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ก็คือเนื้อ lobster ที่แม่หนึ่งแกะไปนะคะไปใส่ แล้วก็ต้มทำเป็น เนื้อขนมจีนนะคะ ปั่นนะคะแม่หนึ่งก็ใส่โถปั่นนี่แหละง่ายๆนะคะเนื้อ lobster อะไรก็ใส่เข้าไปเลยค่ะร้อยค่ะปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อ lobster กับเครื่องของเราค่ะ ว้าวยังไงเอ่ยข้นไหมนี่ค่ะน้ำขนมจีนเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำปลาร้าไปนี่เลยค่ะ ใส่ปลาร้าอีกหนึ่งช้อนนะคะ อุ้ย น้ำตาลใส่ไปสองช้อนชาจ้า คุณค่าทางอาหารด้วยลูกชิ้นปลานะคะ ใส่อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้นี่ขาไก่นี่เนาะใส่ลูกชิ้นปลาเยอะๆเลยนะคะ เส้นของเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราต้มเลยค่ะ ต้มสองจับ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจับเส้นขนมจีนกันนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมนี่ค่ะแล้วก็ พับไปอย่างนี้เลยง่ายๆนะคะ อ่ะขนมจีนที่เราจับไปเมื่อกี้เห็นไหมแม่หนึ่งจะจับใส่ถ้วยเลยเพราะแม่หนึ่งหิวแล้วนี่ค่ะ วันนี้แม่หนึ่งจะกิน <laughs> สามจับนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยา lobster นะคะแม่หนึ่งจะแบ่ง แบ่งกันเป็นสองชุดเนาะเดี๋ยวเราจะแม่หนึ่งจะได้กินอีกรอบนึง นี่ค่ะ เสร็จ lobster ค่ะเป็นไงบ้างเออง่ายๆเลยนะคะใครที่มีหัว lobster เหลือนะคะสามารถทำเมนูนี้ได้เลยแล้วก็ถ้าใครที่ชอบทานเป็นน้ำกะทินะคะนี่ค่ะใส่กะทิก็ได้นะเดี๋ยวแม่หนึ่งจะไปกินนะคะนี่ อืม อืม อืม